ดีมีท่านผู้ชมสอบถามนะครับว่ายิงธนูแล้วสายชอบตีแขนแก้ไขยังไงนะครับสิ่งที่ทำให้สายตีแขนตอนยิงธนูเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ grip ธนูนะครับการจับธนูการวางตำแหน่งของแขนนะครับหรือว่าตัวธนูเองนะครับบางทีสายเป็นพวกธนูที่สายยาวๆนะครับหรือว่า bent high หรือว่าตัวสายเนี่ยมันชิดกับตัวคันมากเกินไป มันก็มีโอกาสที่สายมันจะมาตีแขนเราได้เช่นกันนะครับโอเคครับอย่างแรกนะครับแนะนำการ grip ธนูนะครับปกติธนูเราจะไม่ทำการกำอย่างนี้นะครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดเรากำธนูเลยอย่างนี้ เป็นไงครับสายมันจะใกล้แขนเรามากเลยนะครับนี่ มีผลเรื่องความแม่นด้วยนะครับการ grip ธนูนะครับถ้าผมแนะนำวิธีแนะนำผมก็คือการเราจะไม่จับแน่นๆนะครับเราจะใช้แค่นี่จับอย่างนี้นะครับเป็นอุ้งมืออย่างนี้ปุ๊บ นิ้วโป้งแล้วก็อีก2นิ้วนะครับเราใช้ประมาณนี้นะครับในการ grip แบบ นี่ประมาณนี้นะครับจับแบบประคองไว้นะครับไม่ได้กำแน่นหรือว่าไม่ได้เกร็งแน่นนะครับจับประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นไงครับพอเราเปลี่ยนการจับปุ๊บระยะสายกับตัวแขนแล้วก็ห่างแล้วนะครับแค่นี้ก็สามารถช่วยได้แต่ทั้งนี้นั้นเราก็ควรใส่ arm guard ไว้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันเผื่อมันอาจจะมีการมาโดนเราได้นะครับก็ช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนทีนี้ก็เจ็บพอสมควรครับนี่ arm guard อีกเสริมนิดนึงนะครับนอกจากการ grip แล้วนะครับก็เรื่องของการวางตำแหน่งของตัว bow arm หรือว่าแขนนะครับปกติ นี่ครับ แขนเราถ้าเกิดมันอยู่แนวอย่างนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเนื้อตรงนี้ส่วนตรงนี้มันจะมีโอกาสโดนเราก็ทำการล็อกไหล่นะครับนี่ครับพอเราล็อกไหล่เห็นไหมครับ นี่ก่อนล็อกหลังล็อกเห็นไหมครับก่อนล็อก หลังล็อกนี่ครับ นี่ก่อนล็อก หลังล็อก นี่ครับการล็อกไหล่ก็ช่วยได้นะครับทำให้ตัวแขนเรามันมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ตัวระยะกับตัวสายธนูมากขึ้นนะครับทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะโดนสายตีน้อยลงนะครับก็เห็นได้ว่าตัววิธีแก้ก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับฟอร์มแล้วก็เรื่องการใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับโอเคขอบคุณครับ